ครับเราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรารอคอยนะครับ ก็คือ dungeon คูณ2นั่นเองนะครับ มันก็มาแล้วนะครับ นี่ อ่ะ dungeon ตรงไหนก็ dungeon ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็มีตั๋วอยู่5ใบ5ใบ5ใบแล้วตรงนี้นะครับ อีกเท่าไหร่ โอ้เยอะนะครับ อีก18ใบนะครับ โอ้โห วันนี้พลังเราจะไปจบที่เท่าไหร่นะครับ มา ก็พลังเริ่มต้นวันนี้ก็อยู่ที่ เราไม่ต้องไปดูตรงนี้นะครับ เราดูตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับตรงนี้ 1,950,000นะครับ ก็คือพลังมันก็บั๊กแอปมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันเป็นอะไรไม่รู้นะ เอามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ กดไปเลย อันนี้เลเวล70อันนี้เลเวล69งั้นแสดงว่า โอเคนะครับ เงินนี่เราก็จะยังไม่ใช้นะครับ เงินนี่เรายังไม่กดเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่ถึง4วันรวมวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เลเวล69พรุ่งนี้ก็69ต่อไปก็60 70นะครับ เราก็ไม่ต้องรีบใช้นะครับ เงินตรงนี้นะ ก็เราก็ใช้แค่ ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ กดไปเลยนะครับ รัวๆมันน่าจะมีปุ่มกดทีเดียวนะครับ กดทีเดียวแบบผ่าน5ใบอะไรเงี้ยเอาแล้วมันจะวิดพื้นทำไมนะ เอาเฮ้ยแล้วมันวิดพื้นยาวเลย ระบบมันรวนนิดนึงนะ เอามารับ อีก5ใบ ตั๋วนี่เราดองแบบ ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดเลยนะ เรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ กดไป ส่วนไอ้กระป๋องนี่ ต้องลงไหมเนี่ย ลงหน่อยละกัน เดี๋ยวมันน้อยใจนะครับ ก็เมื่อวานก็ไปปรับแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆมานะครับ พลังมันก็เลยขึ้นจากเมื่อวานแบบ เมื่อวาน1,770,000นะครับ ก็ ขึ้นมาแบบ1 ล้านอ่ะ1,900,000อ่ะ ก็ขึ้นมาเท่าไหร่ก็เกือบ200,000นะครับ ก็เพิ่มเยอะมาก วันนี้ก็มีการ์ด buff สีทองมา เรามาลุ้นการ์ด buff กันก่อนดีกว่านะครับ ระดับ S เป็น HP นะครับ HP ทำไมไม่เป็นโจมตีแล้ว โอ้โห เพิ่มพลัง500 โอ้เกลือนะครับ500เนี่ย อย่าไปยุ่งนะครับ500เนี่ยอย่าไปหาอัพมัน ของยังกำนะครับ โอเค อันนี้ก็ดีนะครับขวดนี้ดีนะสองอันเนี้ย ผมก็จะเริ่มดูโฆษณาแล้วนะครับสำหรับอันนี้เนาะเพราะว่า มันได้กระป๋องอันนี้มาแล้วนะครับมันไม่ได้อันนี้ละ ดีมากนะครับเราต้องการใช้มันเยอะ ตัว EXP เหลือเท่าไหร่โอเคหมดแล้ว1 2 3 4 5 6 7เหลือ7นะครับ บวกตรงนี้อีก5เนาะก็จะเยอะเลย รอนะครับรออีก3วันเนาะรวมวันนี้ด้วย วันนี้69นะครับเลเวล ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็พลังก็ ขึ้นขึ้นลงลงวันนี้อาจจะไปถึง2 ล้านได้นะครับ ต้องรอดูก่อนนะ ว่าของเราจะเกลือไหมนะ เราอัพได้ไหมตรงนี้ การอัพดาวไม่พอ เราสามารถทำอะไรกับตรงนี้มันได้มั่ง ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ล่าสมบัติเปิดไป เดี๋ยวค่อยเล่น ก็คือเมื่อวานผมก็เอาไอ้ตั๋วตรงนี้นะครับไปแลกเงินหมดเลยนะ คือเราใช้ผมมีความจำเป็นที่ใช้เงินเยอะมากเมื่อวานนี้ครับ2 ล้านเลยนะเมื่อวานอะ คือเงินหมดเยอะมากอะอัพตัวอัพอะไร เมื่อกี้ผมเข้าไปผมเห็นเหมือนมันมีจริงชัยกิวด้วยนะ ไหนเราลองไปส่องดูสิ อุ้ยพลัง 500,000 ใช่ปะเนี่ยพลัง500,000จริงปะเนี่ย โอ้พลัง500,000นะครับเหมือนทีมเขาจะหมกปะ เหมือนหมกตัวเลยนะ เราลองตีทำแต้มหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าไอ้แต้มกิวตรงนี้นะครับมันมีผลมากเลยนะครับสำหรับสายฟรีเนาะ เหมาะสำหรับคนมีดวงดีกว่าอะว่าเงี้ย นะครับ คืออะไรทำไมผมตีไปแล้วมันไม่พัง ใช่ปะเนี่ย ตีไปแล้วทำไมไม่พัง อย่าบอกนะมันบั๊ก ถ้าบั๊กแล้วก็ตีไปก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ของเราจะได้ปะถ้ามันบั๊กอย่างเงี้ย เนี่ยครับ รอบตีเราก็ตีไปแล้วนะครับ ถ้ามันบั๊กอีกก็ ไม่รู้แล้วนะครับ เมื่อวันที่แล้ว เมื่อวันก่อนก็มันก็บั๊กเนาะ อ่ะ เนี่ยผมตีไปเนี่ย มาต่อกันเลยนะครับ แต้มมันมีผลยังไงเนาะ แต้มกิลนะครับ มันก็จะมีผลตรงนี้นะครับ กดคำว่าดูรางวัลนะ นี่ ก็เป็นของนี่ครับ ทำของแดงได้เนาะ <coughs> กับกรอบนี่นะครับ กรอบ ก็ ตีให้ครบ2ฐานขึ้นไปเลยนะครับ มันจะได้ของแบบดีนะครับ ทำลายกิลนะครับ ทำลาย อันนี้ก็ต้องมาแบบแข่งขันกันนะครับ เพื่อเอาอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือ หายากมากนะครับ อันเนี้ย ต้องเอาเลยนะครับ อันนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเราจะได้ไหมนะ ที่1อ่ะ เราจะเริ่มจากตรงไหนกันก่อนดีอ่ะ มาเล่นอันนี้ก่อนละกันครับ กดทุกวันเนาะ ตรงนี้ก็คือกดทุกวันนะครับ เล่นไปเลยนะครับ 10 รอบนะ ต่อวันนะครับ อ่ะ รอมันเคลียร์ก่อนครับ แป๊บหนึ่งนะ แพ้บอทด้วย ฮะ มันแพ้บอทได้ยังไงวะ แพ้บอทเฉยเลย โอเค นี่ครับ เราก็จะได้ของทุกวันนะครับ อันนี้เก็บไว้นะ ตั๋วนี่นะครับ ตั๋วเสบียงรูนนะครับ มันจะเปิดตอนเลเวล 70 เนาะ มาเล่นด่านกันก่อนเลยนะครับ เล่น quest เล่นด่านอะไร เล่นไปแล้ว อุ้ยได้เพชรได้ เหรียญ 100นี่ถือว่าเยอะนะ เพราะว่ามันฟาร์มได้แบบ น้อยมากอะ ด่านละ1อันอะไรเงี้ย น้อยมากนะครับ เล่นไปเลย ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่1ล้านแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะหมดอีกแล้วนะ เงิน1ล้านเนี่ย จำเงินนี้ไว้ให้ดีเลย เงิน1ล้านนะ นี่คืออะไร ทำ quest ทำอะไรไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใช้100,000ละ แต่ยังไม่เอา เฮ้ย เอาเลยดีกว่า ปึ๊บ เด้งมา 3,000 โอเค หายไปแล้ว 100,000เราจะทำอะไรกันก่อนดี เราทำข้างนอกให้มันเสร็จก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เคลียร์ไป เดี๋ยวผมค่อยมาตีทีหลังนะครับ หลังจบคลิปนี้เดี๋ยวผมค่อยไปตีทีหลังเนาะ ถ้าตีในคลิปมันจะนานไปนะครับ ตะขาบนะ ตะขาบกับบอสกิลเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปตีทีหลังเนาะ มันจะนานเกินนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังปั้นมีเทิลไนท์อยู่นะ ให้ขึ้น4ดาวนะครับ4ดาวทำอะไรได้ก็4ดาวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ4ดาวทำอะไรได้เนาะ รอแป๊บหนึ่ง ตีโจรแป๊บ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะครับ ก็เลทมาก็ เงินก็ยังไม่ได้ลงนะครับ รอลง ตอนที่ เลเวล70เนาะ ท้าสู้บอส3ครั้งอ่ะ เคลียร์ quest เคลียร์อะไรก่อนนะครับ ท้าสู้บอสอ่ะ แลกไปแลกไป เคลียร์แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปเล่นทีหลัง ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่า1วันมันก็ทำอะไรบ้างนะ ก็เราก็จะเน้นดันพลังทุกวันเนาะ อ่ะโอเค quest เราก็เคลียร์ไป นี่ครับตอนเลเวล70ดวลสุดยอดมันจะเปิดด้วยนะ เห็นไหมผมบอกแล้วสายฟรีมันใช้ตัวแบบเล่นเยอะนะครับ เดี๋ยวโหมดนู้นเปิดโหมดนี้มา โอ้โห ใช้ตัวเยอะจริงๆนะครับ แต่เราก็ไม่ค่อยจะมีตัวสักเท่าไหร่นะ ก็หินก็ไม่ออกด้วยนะครับ ตัวม่วงก็ค่อนข้างเกลือนะ speed ก็สู้เขาไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็ทำ speed ภาพ ไซตามะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ นี่ไง ปึ๊บพลังเด้ง 2,000 โอ้โห พลังเด้งอย่างเยอะ เรามาดู speed กันครับตอนนี้ speed เราเท่าไหร่ 401 แล้วนะครับ เราก็ยังไม่ได้อัพดาวอะไรเยอะนะครับ เอาดาวไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่านะ ให้พลังมันไปเยอะกว่านี้นะครับ speed ช่วงแรกเราก็อย่าเพิ่งเน้นเลย สู้คนอื่นยังไม่ได้นะ เราทำภาพนี้เสร็จปุ๊บเราจะไปทำอะไรต่อ เราก็จะกลับมาทำภาพนี้นะครับ นี่ ภาพข้างบนนะ เราเน้นภาพข้างบนให้มันเสร็จให้หมดก่อนนะครับ หรือใครจะอัพยังไงก็ได้ก็แล้วแต่ ไม่มีกฎไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ โอเค คือผมอยากได้เกียโรมากนะครับตอนนี้ ถึงเอามาเราก็ไม่มีตัวมันอยู่ดีอะแต่เอามาปลดตัว UR ไง ถ้าหินมันออกมานะ ผมจะดีใจมากนะครับ เพราะเราสุ่มไปเป็นร้อยแล้วมันไม่ออกอะไรเลย โซนิกเราก็5ดาวละ ก็เลยไม่ได้ฟาร์มเศษต่อนะครับ นี่ครับกดเพชรซื้อไปเลยนะ ปึ๊บ โอเคยังไม่ โอ้ยนิดเดียวนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรเยอะเดี๋ยวหลังไมค์นะครับ ผมจะไปอัพตรงนี้ ไหนวะอยู่ไหน วัสดุ วัสดุ วัสดุอยู่ไหน เอ้ย ผมจะไปอัพในเฮาส์นะครับ วันนี้นะ แล้วก็จะหาดูอะไรเพิ่มเติมไปนะครับสำหรับหลังไมค์เนาะ คือผมไม่อยากจะมาดันในคลิปนะครับ คือมันนาน โอเค นี้ก็รับไป ได้เงินมาอีก 50,000 เงิน1 ล้านจะหมดละ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หลังไมค์ผมก็จะมาอัพไอ้พวกนี้แหละครับ ครับผมนี่ได้มาเป็นพันเลยนะครับ rate up เนี่ย rate up มาปุ๊บมีเป็นพันเลยนะ ผมบอกแล้วสายฟรีอย่ารีบ แล้วเจอกันใหม่